บุญกิริยาสิบ ทางสร้างบุญที่ทำได้ในชีวิตประจำวัน บุญไม่ใช่แค่การตักบาตรหรือเข้าวัด แต่คือการทำความดี ที่เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบหรือวิธีสร้างบุญสิบประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เป็นแนวทางให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความสุขและสงบเย็น หนึ่ง ทานามัย การให้ คือการแบ่งปันสิ่งของ ความรู้ หรือแรงกายแก่ผู้อื่น เช่น บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ ให้ด้วยใจเมตตาคือจุดเริ่มต้นบุญที่แท้จริง สอง ศีลมัย การรักษาศีล คือการประพฤติดีทางกาย วาจา ใจ เช่น ไม่พูดโกหก ไม่เบียดเบียนใคร ศีลคือเกราะคุ้มกันชีวิต ทำให้เราน่าเชื่อถือและมีความสุข สาม ภาวนามัย การฝึกจิตใจ คือการฝึกสมาธิ เจริญสติ หรือเจริญปัญญา เช่นนั่งสมาธิสวดมนต์ เมื่อใจนิ่งปัญญาก็เกิดชีวิตก็คลี่คลาย สี่ อปจายนามัย การอ่อนน้อมถ่อมตน คือการแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณ เช่นไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ คนที่อ่อนน้อมมักมีคนหนุนนำและรักใคร่ ห้า เวยาวัจจมัย การช่วยเหลือขวนขวาย คือการเสียสละแรงเพื่อช่วยกิจกรรมดี เช่น ช่วยงานบุญงานศาสนา การช่วยเหลือคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท หก ปัตติทานมัย การอุทิศบุญ คือการตั้งใจส่งผลบุญไปให้ผู้อื่น เช่น ญาติที่ล่วงลับ หรือเพื่อนที่ลำบาก การอุทิศคือความรักที่ไม่ต้องมีคำพูดแต่อยู่ในใจเสมอ เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย การยินดีในความดีของผู้อื่น คือการร่วมชื่นชมผู้อื่นเมื่อเขาทำดี เช่นกล่าวสาธุอย่างจริงใจ ยิ่งยินดีในความดีของคนอื่น เราก็ยิ่งมีบุญโดยไม่ต้องลงมือเอง แปด ธรรมัสสวนัย การฟังธรรมคือการฟังธรรมคำสอนดีๆ เพื่อเสริมปัญญาและจิตใจ ธรรมะช่วยปลุกสติและพาใจกลับมาอยู่ในปัจจุบัน เก้า ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรม คือการนำสิ่งดีๆ ไปบอกต่อ เช่นเล่าเรื่องธรรม สอนลูกหลานให้ทำดี แบ่งปันความดี คือการต่อยอดบุญให้แพร่หลาย สิบ ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ถูกต้อง คือการมีสัมมาทิฏฐิ หรือความเข้าใจถูกในเรื่องกรรม ผลแห่งการกระทำ เมื่อเข้าใจถูกชีวิตจะไม่หลงทาง และไม่ตกอยู่ในความทุกข์แบบไม่รู้ตัว สรุปส่งท้าย บุญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่เจตนาและความดี ที่เราสร้างด้วยใจ บุญกิริยาสิบ เป็นแนวทางง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้แม้จากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน เช่น การพูดดี การยิ้ม การฟังธรรมเพียงวันละไม่กี่นาที เริ่มต้นสร้างบุญวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีทั้งในปัจจุบันและอนาคต